ลูกปืนคลัตช์ของ D-Max นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับนะครับ การเลือกดูลูกปืนคลัตช์ของ D-Max ว่าระหว่าง D-Max สามพัน ตัว สี่ เจ เจ สาม ปี สองพันยี่สิบ กับ D-Max อ่าทั่วๆไปเนี่ยมันเหมือนกันไหมเผื่อใครที่กำลังจะจัดหาหรือจะไปสั่งตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ จะได้ดูไปว่า ข้อแตกต่างของมันนั้นเป็นยังไงเผื่อไปสั่งแล้วไม่ได้บอกรายละเอียดไปนะครับ จนทำให้อพอสั่งมาปุ๊บของก็ไม่เหมือนอะไรแบบนี้นะครับ จะคืนก็อาจจะคืนได้นะครับ แต่ก็มีความเสียเวลานะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปเพื่อมาบอกกับเพื่อนๆว่าระหว่างลูกปืนคลัตช์ D-Max อ่า สี่ เจ เจ สาม เครื่อง สามพัน กับ D-Max สี่ เจ เจ สี่ เจ เค สองพันห้า นั้น มันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วมันผิดแตกต่างกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยครับผมนะฮะเรามาเริ่มต้นกันที่อ่าลูกปืนคลัตช์ D-Max นะครับ เป็นตัวเก่าก็คือเป็นตัวแรกๆเนาะนะครับ หน้าตาของเขาก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูเป็น สี่ เจ เจ สาม นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ความแตกต่างของเขานะครับ เดี๋ยวให้ดูคู่กันเลยนะ นะครับนะฮะอ่าจุดแรกเลยนะครับที่มองได้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้ รูของ D-Max สามพัน ตัว สี่ เจ เจ สาม เนี่ยรูมันจะโตกว่านะครับ ถ้าเราไปสั่งแล้วเราไม่ได้บอกว่าเป็น D-Max ตัว สี่ เจ เจ สาม ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาก็จะจัดตัวนี้เอามาให้ ซึ่งพอเอามาปุ๊บ คือมันไปสุบเข้าไปเกียร์สี่ด้วยรูตรงนี้มันเล็ก มันก็ไม่สามารถจะเข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเวลาสั่งซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ระบุไปให้ดีๆว่ารถเราเป็นรุ่นไหนปีอะไร นะครับ จะได้ไม่ต้องเกิดข้อผิดพลาด เหมือนกับที่ผมบอกไปนะครับ นี่ผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ D-Max ตัวเก่านะครับ สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ ใช้เหมือนกันหมด นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น สี่ เจ เจ สาม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มีความแตกต่างแล้วนะครับ ก็คือรูมันโตกว่า นะครับ นี่อย่างนี้ โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ใคร ดูคลิปผมแล้วดูว่ามีสาระความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรได้อย่างถูกวิธี ถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับผมลูกปืนคลัตช์ D-Max สี่ เจ เจ สาม ปี สองพันยี่สิบ ไม่เหมือนกับ D-Max ทั่วๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม